ครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะครับโปรเซสเซอร์ SoundTech DP26 นะครับ Sample Rate 96 kHz นะครับเป็นโปรเซสเซอร์ที่ได้รับความนิยมอย่างเยอะมากเลยนะครับในบรรดาผู้เล่นเครื่องเสียง หลาย ๆ ท่านนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับโปรเซสเซอร์นะครับว่า โปรเซสเซอร์ SoundTech ตัวนี้นะครับว่ามีหน้าตาเป็นยังไงนะครับว่าแล้วก็มีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามมาดูเลยครับ ครับก็นะครับเป็น โปรเซสเซอร์นะครับก็จะบรรจุในกล่องมาอย่างนี้นะครับก็จะมีสาย USB นะครับสาย USB มาให้แล้วก็ตัวนี้เป็น USB ที่อัปเดตเฟิร์มแวร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับให้อยู่ในกล่องเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นuser manual นะครับคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็มีใบcertificate นะครับ ตัวนี้นะครับมาด้วยนะครับ นี่ครับก็สำหรับโปรเซสเซอร์ SoundTech ตัวนี้นะครับก็ผ่านการ test จาก Audio Precision Test เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟ standard นะครับตัวนี้โอเคเลยนะครับ ครับหน้าตาโปรเซสเซอร์ตัวนี้เป็น SoundTech DP26 นะครับ ภายในครับ ครับหน้าตาของ โปรเซสเซอร์นะครับ SoundTech DP26 นะครับ เป็นโปรเซสเซอร์2 in 6 out นะครับ นะครับ Sample Rate นะครับ Sample Rate HD 96 kHz นะครับ ตัวนี้นะครับโปรเซสเซอร์ตัวนี้นะครับ ก็ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมี 2 input นะครับ มี 6 out นะครับ แล้วก็มีสำหรับ RS 485 นะครับ แล้วก็ RS 232 ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ หน้าตาก็จะเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับมีความแข็งแรงสูงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็โปรเซสเซอร์ตัวนี้นะครับผ่านการ test จาก Audio Precision Test นะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรเซสเซอร์ที่คุณภาพสูงอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ให้คุณภาพเสียงที่ดีนะครับแล้วก็มีมาตรฐานค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็สำหรับโปรเซสเซอร์ตัวนี้นะครับ ก็กำลังได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ครับ สำหรับโปรเซสเซอร์ตัวนี้ก็ได้รับ ความนิยมอย่างแพร่หลายนะครับสำหรับ sound engineer แล้วก็ผู้ทำเครื่องเสียงให้เช่าหลาย ๆ เจ้านะครับ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยนะครับ เพราะว่า โปรเซสเซอร์ตัวนี้นะครับมีราคาที่ไม่สูงนะครับ ถ้าเทียบกับคุณภาพที่ ที่ได้รับแล้วนะครับกับราคานะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโปรเซสเซอร์อีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ สำหรับหลายๆท่านนะครับที่ต้องการโปรเซสเซอร์ดิจิตอลโปรเซสเซอร์ดิจิตอล crossover ไปใช้งานนะครับสำหรับโปรเซสเซอร์ตัวนี้นะครับก็เหมาะสำหรับนะครับ ผู้เล่นเครื่องเสียงนะครับผู้ทำอาชีพด้านระบบเสียงนะครับหรือสำหรับงานติดตั้งต่างๆนะครับก็สามารถนำโปรเซสเซอร์ตัวนี้ไปติดตั้งได้นะครับสำหรับท่านใดที่ชอบการ alignment นะครับ alignment การ tuning ตู้ลำโพงนะครับโปรเซสเซอร์ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับเพราะว่า ในแต่ละ output นะครับก็จะมี parametric นะครับที่ให้เรา EQ ได้ถึง 15 parametric EQ เลยนะครับในส่วนของ output นะครับทั้ง 6 output นะครับรวมถึง RMS compressor นะครับมี RMS compressor ให้ด้วยนะครับเพื่อป้องกันลำโพง เสียหายนะครับในส่วนของ input นะครับ input นะครับก็จะมี graphic EQ 31 band นะครับแล้วก็มี parametric ให้อีก 15 parametric นะครับในส่วนของภาค input นะครับแล้วก็จะมี compressor นะครับให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่า เป็นโปรเซสเซอร์ที่ให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างดีมากนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบการ alignment ชอบการ tuning นะครับตัวนี้นะครับก็ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับผู้ที่ทำเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้นะครับก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 12,500 บาทนะครับสำหรับ DP26 นะครับแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นDP48 นะครับตัวนั้นก็จะเป็น C in 8 out นะครับก็จะ Sample Rate 96 kHz เหมือนกันนะครับ ตอนนี้วันนี้ผมมารีวิวตัว DP26 ให้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีโอกาสนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับในการสอนเรื่องการใช้งานนะครับการใช้งานโปรเซสเซอร์การเชื่อมต่อนะครับกับโปรเซสเซอร์ตัวนี้นะครับ โอเคครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับโปรเซสเซอร์ SoundTech นะครับ DP26 Sample Rate 96 kHz ครับผม